สวัสดีครับขอต้อนรับทุกท่านนะครับเข้าสู่ NewsCorner มุมข่าววันนี้จะเป็นในส่วนของข่าวสารสโมสรอาร์เซนอล ก็อยู่ในช่วงของการพักเบรกทีมชาติในสุดสัปดาห์นี้นะครับและเราจะมาอัปเดตสถานการณ์ปัจจุบันของนักเตะอาร์เซนอล ว่ามีนักเตะรายใดบ้างนะครับที่ต้องถอนทัพนะครับออกจากทีมชาติในช่วงสุดสัปดาห์นี้นะครับโดยนักเตะรายแรกนะครับจะเป็นในส่วนของนักเตะนะครับตัวรุกของทีมชาติอังกฤษอย่างบูกาโยซาก้า โดยได้มีการแถลงจากสมาคมฟุตบอลอังกฤษนะครับว่าทางสมาคมจะไม่ดึงตัวนักเตะอย่างบูกาโยซาก้านะครับในการพักเบรกทีมชาติในครั้งนี้นะครับ เนื่องด้วยสถานการณ์ของนักเตะนะครับที่ได้รับอาการบาดเจ็บในเกมที่บุกไปเยือนลองนะครับในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกและเกมสุดสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับที่เปิดบ้านเฉือนชนะแมนเชสเตอร์ซิตี้นักเตะรายนี้นะครับก็ไม่อยู่ในส่วนของ ผู้เล่นตัวจริงและก็ตัวสำรองนะครับโดยทางบูกาโยซาก้านะครับได้รับอาการบาดเจ็บที่เอ็นรอยวายนะครับและอาจจะฟิตไม่ทันนะครับกับเกมนะครับที่ทีมชาติอังกฤษนะครับจะมีการเตะนัดกระชับมิตรนะครับในวันที่ 14 กับทางทีมชาติออสเตรเลียและจะมีการเตะนะครับในรอบคัดเลือกนะครับชิงแชมป์ฟุตบอลยุโรปนะครับกับทีมชาติอิตาลีนะครับในวันที่ 18 โดยการบาดเจ็บของบูกาโยซาก้านะครับได้มีการคาดการณ์นะครับว่านักเตะอาจจะต้องใช้ในการรักษาอาการบาดเจ็บและพักฟื้นนะครับเป็นระยะเวลาประมาณ 1 สัปดาห์ ซึ่งแน่นอนครับว่านักเตะจะหายทันนะครับในเกมที่ทางสโมสรอาร์เซนอลนะครับจะบุกไปเยือน เชลซีนะครับในฟุตบอลพรีเมียร์ลีกในวันที่ 21 นะครับตุลาคมนี้อย่างแน่นอนนะครับ และนักเตะรายต่อไปนะครับที่ได้มีการถอนตัวจากทีมชาติเป็นที่เรียบร้อยนะครับจะเป็นในส่วนของเรอันโด ทอสซานะครับที่ได้มีการ ถอนตัวนะครับกับทีมชาติเบลเยียมเช่นเดียวกันนะครับโดยทอสซานะครับมีการบาดเจ็บนะครับและถูกเปลี่ยนตัวในเกมที่ทางอาร์เซนอลนะครับเปิดบ้านรับการมาเยือนของแมนเชสเตอร์ซิตี้ในช่วงพักครึ่งนะครับ โดยนักเตะนะครับมีอาการบาดเจ็บที่เอ็นรอยวายและน่าจะต้องใช้ระยะเวลาในการพักฟื้นนะครับและเรียกความฟิตประมาณ 1 สัปดาห์เช่นกันนะครับและน่าจะหายทันในเกมที่จะบุกไปเยือนเชลซีในวันที่ 21 ตุลาคมนี้นะครับและนักเตะรายต่อมานะครับจะเป็นในส่วนกองหลังนะครับตัวเก่งของสโมสรอาร์เซนอลนะครับอย่างวิลเลียมซาลิบานะครับที่มีการยืนยันแล้วนะครับว่าได้ถอนตัวจากทีมชาติ ฝรั่งเศสเป็นที่เรียบร้อยนะครับโดยซาลิบานะครับมีอาการบาดเจ็บตั้งแต่เกมนะครับที่เปิดบ้านนะครับเฉือนชนะแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับแต่นักเตะก็สามารถที่จะ ประคองตัวเองนะครับเล่นจนจบเกมและด้วยสถานการณ์ปัจจุบันของนักเตะนะครับที่ยังมีอาการบาดเจ็บทำให้นักเตะต้องถอนตัวออกจากทีมชาติฝรั่งเศสและน่าจะต้องใช้นะครับในการรักษาการบาดเจ็บนะครับเป็นระยะเวลาประมาณ 1 สัปดาห์นะครับก็ถือว่าเป็นผลดีกับสโมสรอาร์เซนอลนะครับที่นักเตะทั้ง3รายนะครับจะสามารถพักฟื้นอย่างเต็มที่นะครับในช่วงพักเบรกทีมชาตินะครับและน่าจะกลับมา ลงเล่นนะครับเป็นกำลังสำคัญให้อาร์เซนอลอีกครั้งหนึ่งนะครับในการเปิดศึกนะครับพรีเมียร์ลีกอีกครั้งหนึ่งในช่วงวันที่ 21 นะครับที่จะพบกับทางสโมสรเชลซีนะครับ ก็ต้องให้กำลังใจต่อไปนะครับให้นักเตะอย่างบุกโยซาก้านะครับเลโอโนทอสซาและก็วิลเลียมซาลิบานะครับสามารถที่จะฟิตทันนะครับกลับมาช่วยสโมสรอาร์เซนอลนะครับในการลุ้นแชมป์ในฤดูกาลนี้ได้อีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็จบลงไปแล้วนะครับในส่วนของข่าวสารสโมสรอาร์เซนอลในวันนี้นะครับรบกวนทุกท่านฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กับทางรายการด้วยนะครับวันนี้ขอบคุณมากๆครับ